สันธนะพูดชัดเบอร์เลขท้าย 4444 กับ 6666 ติดต่อกระติก คนธรรมดาใช้ไม่ได้ อัปเดตล่าสุดคดีแตงโมวันที่ 6 เมษายน นายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เพื่อมอบหลักฐานหมายเลขโทรศัพท์ VIP ที่กระติกติดต่อประสานด้วย ล่าสุดสันธนะพูดชัดเบอร์ VIP เลขท้าย 4444 และ 6666 คนธรรมดาใช้ไม่ได้ โดยจะมอบหลักฐาน 2 เบอร์นี้ ควบคู่กับ GPS และต้องตรวจสอบอย่างโปร่งใส เบอร์นี้จะแสดงออกถึงการเชื่อมโยงกับคนบนฝั่ง และตรวจสอบหาบุคคลที่เขาโทรถึง 4 ตัวท้าย ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นเบอร์ของใคร 4444 และ 6666 คือส่วนมอบให้พนักงานสอบสวน และนำหนังสือถึงตำรวจนครบาลเพื่อทำการเก็บรวบรวมวัตถุพยานให้ผม แต่การที่จะรับต้องทำหนังสือ แต่ติดตรงไม่สามารถมอบให้ตนได้ ไม่อยากให้ตำรวจกับตำรวจส่งกันเอง เพราะกลัวเปิดดูกันเอง แล้วเกิดการตัดต่อ ส่วนเอามาแล้วตนตรวจดูก็เป็นสิทธิ์ของตน ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการร้องขอไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ